สวัสดีสบายดีเนาะ เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวบ่พรจะมาเว้าเกี่ยวกับเรื่องที่บ่พรได้ลงคลิปไปเมื่อวานนี้เองเนาะที่สาวลาวได้พาแฟนและพาลูกกลับไปเยี่ยมพ่อแม่ที่ลาวเองแต่ว่าเฮ็ดหนังสือถูกต้องตามกฎหมายเนาะแจ้งบ้านแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองให้ถูกต้องตามกฎหมายแต่ว่าพอกลับไปถึงบ้านแล้วก็บ่สามารถที่จะอยู่บ้านได้เองก็ยังถูกไล่กลับประเทศอย่างกับหมูกับหมาที่เพิ่นโพสต์ไว้เองเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวบ่พรอ่านให้ฟังอีกครั้งเนาะ พาลูกผัวเที่ยวลาวเที่ยวบ้านหมายความว่าไปเที่ยวลาวไปเที่ยวบ้านเนาะก่อนสิมาก็แจ้งนายบ้านแล้วเนาะพี่น้องลาวก็รองรับว่ามีเอกสารครบ บ่ต้องย้านหยังนั่นเองเนาะ สิเป็นหยังและก็ไปแจ้งตำรวจกลุ่มตำรวจกลุ่มน่าจะเป็นพวกกองหลอนบ้านประมาณนี้เนาะถ้าเป็นลาวเฮา กลุ่ม ก็เสียเงินห้าแสนกีบ แค่แจ้งเฉยๆก็เสียเงินนะพี่น้องเสียเงินห้าแสนกีบค่าคุ้มครองยังบ่แล้วยังมาได้บ่ให้อยู่ ให้กลับไทยเลยถ้าบ่กลับจะปรับให้และเสียเงินหกหาสิบล้านกีบ บ้านเฮาเป็นแบบนี้เพิ่นบ่เนาะข้อยมายามพ่อแม่พี่น้องข้อยเพราะว่าบ่ได้มาบ่ได้ บ่ได้มาจะสิบปีแล้วเนาะเลยถือโอกาสพาลูกผัวมาเที่ยวลาวมายามพ่อแม่ พามาครั้งแรกก็เป็นแบบนี้ได้คือบ่แม่นคนสงสารลูกผัวมีเอกสารเนาะครบทุกอย่างบ้านไผเป็นแบบนี้แน่นั่นเองเนาะที่เพิ่นได้โพสต์นั่นเองว่าพาลูกพาผัวเพราะว่าเพิ่นบ่ได้มายามบ้านสิบปีแล้วเนาะก็เลยพาเพราะว่าทางลูกทางผัวคือบอกง่ายคือ เฮาก็อยากพามากราบมาไหว้พ่อไหว้แม่แหละเนาะพี่น้องแต่ว่าก่อนจะมาก็คือแจ้งนายบ้านแล้วแจ้ง กลุ่มแล้วเนาะว่าจะมาก็คือเสียเงินไปแล้วว่าห้า ห้าแสนกีบเนาะพี่น้องเนาะก็คือแต่ว่ามาแล้วคือบ่ให้อยู่ได้ให้กลับเนาะถ้าบ่กลับก็คือจะปรับไหมหกล้านถึงสิบล้านกีบเออว่าง่ายๆเนาะบ้านเฮาบ้านเฮามันขนาดนี้เลยเหรอพี่น้องบ้านเฮามันขนาดนี้เลยเหรอ เนาะการที่เข้ามาคือมันถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้วแล้วเป็นหยังเราจะต้องเฮ็ดกับเขาแบบนี้เนาะเขาก็เป็นคนคือกันเออเขาบ่ได้ลักลอบมาเขามาถูกต้องตามกฎหมาย เขาก็เฮ็ดตามขั้นตอนอยู่แล้วแจ้งบ้านแจ้ง ตำรวจกลุ่มก็แจ้งแล้วแต่ผัดบ่ให้เขาอยู่เนี่ยมันจะไม่ใช่กรณีแบบนี้แบบเดียวเนาะพี่น้องเนาะมันมีหลายกรณีแม้แต่คนลาวก็เช่นเดียวกัน การที่คนลาวเฮาจะไปพักบ้านคนอื่นเนี่ยก็ต้องได้แจ้งนายบ้านเช่นเดียวกัน บางครั้งก็งงว่าเอ๊ะเฮาก็เป็นคนลาวคือคือกันเนาะเป็นหยังการไปไสมาไสมันก็ต้องหมายความว่ามันต้องยุ่งยากแบบนี้เลยบ่เนาะการไปพักไปเซาหมายความว่าคุ้มครองคือเสียเงินค่าคุ้มครองแบบว่าถ้าสมมุติว่าที่เฮ็ดแบบนี้ถ้าสมมุติว่าถ้าไปพักแล้วมันเกิดหยังขึ้น เนาะ เฮาจะต้องกลายเป็นคนที่รับผิดชอบนั่นเองเนาะพี่น้องถ้าว่าเฮาแจ้งแล้วเออว่ามาถูกต้องตามกฎหมายเออมาถูกต้องมาอยู่แบบถูกต้องเป็น เป็นญาติพี่น้องข้อยนะก็คือแจ้งนายบ้านไว้แล้วว่าถ้ามีหยังเกิดขึ้นคือในบ้านรับรู้นั่นเองเนาะพี่น้องเนาะมันก็จะกรณีแบบนี้แต่ว่า ถ้าเราจะทำแบบนี้นะมัน ไทยไทยเขาทำได้นะถ้าเขาจะทำนี่คนลาวเฮายังลักลอบเข้าไทยแบบว่าผิดกฎหมายยังเยอะมากเนาะถ้าจะเรียกเอาเงิน กับคนลาวเฮาแบบนี้นี่แต่ว่าเขาบ่เฮ็ดเนาะแต่ต่างจากลาวเฮาลาวเฮานี่ประเฮ็ดเนาะทั้งที่ว่ามาถูกต้องตามกฎหมายแต่ก็ยังที่จะเรียกร้องเอาเงินกับเขาเนาะพี่น้องเนาะแทนที่ว่าเออมามามาถูกตามกฎหมายเฮาจะไปไสมาไส ก็ได้ตามสบายเนาะเพราะว่าเฮาเข้าประเทศแบบถูกกฎหมายอยู่แล้วนะเฮาก็มีสิทธิ์ที่จะไปไสมาไสได้ตามที่สถานที่ที่เขาอนุญาตเองเนาะพี่น้องแต่ว่า บ่ได้ลาวเฮาบ่ได้บ่เข้าใจว่าประเทศอื่นเป็นแบบนี้หรือบ่หรือว่าเป็นแต่ประเทศลาวประเทศเดียว เนาะอันนี้ก็รู้สึกว่ามันยุ่งยากเหลือเกินมันยุ่งยากนะบ่พอคิดว่ามันยุ่งยากการออกกฎหมายแบบนี้มันยุ่งยากมากแล้วมัน เหมือนเฮ็ดให้ช่องว่างเป็นช่องว่างให้พวกที่หาผลประโยชน์บ่ว่าจะเป็น กองร้อยบ้านหรือว่านายบ้านนะฮะผลประโยชน์กับ คนเหล่านี้นั่นเองเนาะแบบหมายความว่าหาเงินเข้าถุงตนเองนั่นแหละเนาะเฮ็ดให้พวกเขาเสียเสียทั้งทรัพย์เสียทั้งเวลาเสียทั้งความรู้สึกเลยก็มีกรณีหนึ่งที่ผมบอกไปว่าอยู่ที่แขวงคำม่วน เนาะพี่น้องคือเพิ่นได้แฟนคนไทยได้ผัวคนไทยแล้วว่าง่ายภาษาลาวผัวคนไทยพาพากลับบ้านไปยามพ่อยามแม่ถูกนายบ้านกองร้อยบ้านเรียกเอาเงิน สี่หมื่น บาท ทั้งที่ว่าเขามีบัตรครบทุกอย่างเนาะแต่ว่าก็เรียกเอาเงิน คือ เป็นหยังถึงเป็นแบบนี้เป็นหยังลาวเฮาถึงเป็นแบบนี้ นั่นเองเนาะ พี่น้องก็จนเขาก็เขาก็จำเป็นต้องเสียนะเขาก็จำเป็นต้องเสียคือถ้าบ่เสียถ้าถูกจับเข้าคุกนั่นเอง ทั้งที่ว่ามีกฎหมายทุกอย่าง และเป็นหยังถึงเป็นแบบแบบนี้เนาะจนจน จริงๆเรื่องแบบนี้มันมันมันก็ประมาณ สองสาม ปีแล้วพี่น้องที่ว่าพรเว้ามานี่มัน สองสาม ปีแล้ว เสียเงินไปตั้ง สี่หมื่น บาท สี่หมื่น บาทแล้วก็เขาจนแบบว่าจนน้ำตาไหลจนเข้าสุดเนาะกับที่เงิน สี่หมื่น บาทคิดว่าจะจะหากว่าจะหาได้พี่น้องแค่พาแฟนพาผัวกลับไปยามพ่อยามแม่ที่ลาวแต่ถูก กองร้อยบ้านหรือนายบ้านเรียกเอาเงินเขาแบบนั้นเนาะคือเฮาบ่เว้านะถ้าคนไทยเขาจะเฮ็ดแบบนั้นถือว่าถ้าประเทศไทยจะเฮ็ดแบบนั้น มันก็มันก็ มันก็เขาก็เฮ็ดได้แต่เป็นหยังเขาบ่เฮ็ดเนาะพี่น้องยังถ้าถูกจับเขาก็แค่ส่งกลับประเทศแค่นั้นเนาะยิ่งคนลาวเฮาเราเราเข้าประเทศไทยยังเป็นจำนวนหลวงหลายถูกกฎหมายบ่ถูกกฎหมายนั่นเองมีแค่พาสปอร์ตแต่ว่าเขาก็บ่เฮ็ดแบบว่าเข้าไปแล้วไม่มีอิสระมันมีอิสรภาพทุกอย่างเนาะถ้าเฮาเข้าถูกต้องแต่ว่าว่าจะเป็นพาสปอร์ตอย่างต่างๆเนี่ยเฮาสามารถไปทั่วประเทศไทยได้อย่างสบายคืออยากจะพักที่ไหนเฮาก็พักได้เนาะ ไม่ญาติพี่น้องอยากไปพักเฮาก็พักได้คือถ้าบ่มีที่พักไปขอพักนำวัดสถานที่อิหยังต่างๆ ก็เฮ็ดได้ขอแค่เฮามีมีบัตรถูกต้องตามกฎหมายนั่นเอง เนาะคือมันสะดวกสบายแต่เขาบ่ได้มาที่จะมาเรียกเอาเงินถ้าเขาจะเฮ็ดแบบนั้นเนาะ ซ้ำสิอึดเงินใช้เนาะพี่น้องเจ้าหน้าที่บ้านหรือว่านายบ้านเจ้าหน้าที่ตำรวจจังซ้ำเขาสิอึดเงินใช้ถ้าเขาจะเรียกเรียกเอาเงินแบบนั้นยิ่งคนลาวในแต่ละมื้อในแต่ละเว็นลักลอบเข้าประเทศไทยเป็นจำนวนหลวงหลายเฮาตามที่เฮาเห็นจับก็คือมีแค่จับส่งจับส่งประเทศอย่างเดียวเขาบ่ได้เรียกร้องเอาเงินจากเฮาเลยแต่จ้างจากที่ลาวเฮาเข้าประเทศแบบถูกกฎหมายแต่ก็ยังเรียกร้องเอาเงินจากเขานั่นเองเนาะกรณีลาล่าเหมือนกันเนาะที่ไปพักพาลูกพาเมียไปแบบว่าแบบ adventure เนาะพี่น้องก็ไปพักแต่ก็มีกองร้อนหรือว่าเจ้าหน้าที่ไปตามถึงที่เลยที่ออกข่าวโด่งดังณตอนนั้นเองรู้สึกว่าโอ้เฮาบ่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเลยถ้าถ้าเขาเข้าถูกต้องตามกฎหมายเฮาก็ควรที่จะแบบว่าเขาจะมีสิทธิ์เนาะพักที่ใดก็ได้เนาะเพราะว่าเขาถูกต้องตามกฎหมายการเข้าประเทศเขาก็เข้าตามตามกฎหมายอยู่แล้วเข้าทางด่านมีพาสปอร์ตเข้าเออถ้าถ้าเฮาจะถ้าเฮาคิดว่าถ้าย้านเข้ามาแบบบ่ถูกกฎหมายก็แค่เขาก็ไปตรวจบัตรเขาแค่นั้นก็เจอเออถ้าถูกกฎหมายก็คือแล้วไปเนาะบ่จำเป็นที่เฮาจะไปเรียกร้องเอาเงินจากเขาเลยเนาะพี่น้องนี่แหละมันเป็นรู้สึกว่ามันเป็นตัวถ่วงนะบ่พอคิดว่ามันเป็นตัวถ่วงเลยแหละบ่รู้ว่ามันเกิดแต่กับคนไทยคนเดียวกับประเทศเดียวหรือบ่ประเทศอื่นเกิดบ่อันนี้ก็บ่แน่ใจแต่แน่นอนว่าเวียดนามนี่บ่เกิดแน่นอนเวียดเวียดนามนี่เข้าประเทศแบบผิดกฎหมายเต็มประเทศเลยแต่บ่พอเชื่อว่าจะบ่เกิดกับเวียดนามแน่นอนแต่เกิดกับไทยแน่นอนเนาะเพราะว่าบอกง่ายๆคือเขาจะมีอคตินั่นแหละเขามีอคตินั่นแหละเขาถึงถึงเหตุเกิดแบบนี้เกิดขึ้นนะนะแบบนี้เกิดขึ้นสำหรับประเทศไทยประเทศเดียวหรือเปล่าอันนี้บ่แน่ใจเนาะยังมีหลายๆกรณีก็เช่นเดียวกันแบบว่าเป็นหยังมันถึงเป็นแบบนี้เฮาก็เข้าใจเฮาก็เห็นข่าวว่าเป็นหยังมันถึงจะเป็นแบบนี้เป็นหยังการที่เฮาไปประเทศอื่นเฮารู้สึกว่ามันสบายใจเหลือเกินแต่เป็นหยังเขามาเที่ยวประเทศเฮาเอาเอาเงินเขามาบ้านประเทศเฮาแต่เฮากลับปฏิบัติกับเขาเหมือนเขาเป็นนักโทษเหมือนเขาเป็นคนผิดเหมือนเขาเป็นคนที่ลักลอบเข้ามาประเทศเลยเนาะทั้งที่เขามีบัตรใบอนุญาตหรือว่าบัตรถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเขาควรที่จะมีสิทธิ์ทุกอย่างเนาะแค่ไปพักไปเซาอยู่บ้านเออถ้าเออถ้าคิดว่าให้เขาแจ้งในบ้านคือแจ้งแล้วเขาก็จบแค่นั้นเฮาก็ควรต้อนรับเขาดีๆเฮาก็ควรเป็นเจ้าภาพที่ดีต้อนรับเขาดีๆเนาะแขกบ้านต่างเมืองมาเฮาก็ควรต้อนรับเขาแต่บ่ไม่ใช่ว่าจะอยากได้เงินจากเขาจะขู่เขาอยากได้เงินจากเขาเพื่อเอาเงินเข้าถุงตัวเองแบบนี้มันรู้สึกว่ามันน่าเกลียดเกินไปนะสำหรับสำหรับการกระทำแบบนี้มันน่าเกลียดเกินไปบ่อยากให้บ่อยากให้มันเกิดขึ้นเด้เนาะพี่น้องเนาะรู้สึกว่าในนามที่เราเป็นคนลาวคนหนึ่งเราก็รู้สึกว่าบ่บ่ค่อยโอเคกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเลยนะ เพราะว่าเฮามาพอเฮามาเทียบใส่แล้วเออเป็นหยังเฮามาไทยแล้วมันรู้สึกสบายใจเหลือเกินบ่ว่าจะไปไสมาไสการเที่ยว เที่ยวไปนั่นมานี่ขับรถไปนั่นมานี่คือมันสะดวกสบายทุกอย่างมันสบายใจทุกอย่างมีอิสระทุกอย่างแต่พอ คนไทยมาเที่ยวลาวเรารู้สึกว่ามันจ้องมองจากเจ้าหน้าที่จาก นายบ้านจากเจ้าหน้าที่เหมือนถูกจ้องมองถูกเพ่งเล็งตลอดเวลาเหมือนจ้องที่จะ หาความผิดให้นั่นเองทั้งที่ ทั้งที่เราเข้ามาประเทศแบบถูกกฎหมายนั่นนะเนาะ ทุกคน นี่แหละคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะมาระบายสู่ฟังคือกันเนาะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี